เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับมันก็มีนายพรานคนหนึ่งโดนหมีข่วนเกือบตายทุกคนก็เห็นว่าเขาไม่มีโอกาสรอดแน่ๆในป่านี้มันก็มีอันตรายเต็มไปหมดทั้งเรื่องที่พวกเขาต้องหนีพวกชนเผ่าที่คอยตามฆ่าพวกเขาและไหนจะเรื่องอากาศหนาวที่กำลังใกล้เข้ามาถ้าเกิดว่ากลับไปที่หมู่บ้านไม่ทันอากาศแถวนี้จะติดลบ30องศาเลยทุกคนก็เลยคุยกันว่าจะทิ้งนายพรานคนนี้เอาไว้ที่นี่และสภาพของนายพรานคนนี้ก็คือกระดูกหักแผลฉีกลำคอฉีกเดินก็ไม่ได้ทำได้แค่คลานอย่างเดียวและหมู่บ้านที่เขาต้องกลับไปเนี่ยก็อยู่ห่างไปตั้ง300กว่าโลแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงเขาจะมีชีวิตรอดไปได้ไหมในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องเร็วๆวันนั้นถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คนที่กำลังล่ากวางอยู่คนนี้เขาก็มีชื่อว่าการ์ดซึ่งเขาก็มากับอีกแก๊งหนึ่งซึ่งเป็นแก๊งนายพรานเหมือนกันและจุดประสงค์หลักของแก๊งนี้ก็คือมาล่าหนังวีเวอร์พวกเขาก็ล่าหนังวีเวอร์มาได้เยอะพอสมควรและกำลังกลับกันอยู่แล้วอยู่มันก็มีนายพรานคนหนึ่งถอดเสื้อผ้ามาเลยแล้วก็โดนยิงและระหว่างที่กำลังงงกันอยู่นายพรานอีกคนนึงก็โดนธนูยิงไปเหมือนกันซึ่งไอเขตที่พวกเขามาล่าสัตว์กันเขตแถวนี้มันก็จะมีชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยแน่นอนว่าชนพื้นเมืองพวกเขาก็ไม่ถูกกับใครอยู่แล้วถ้ามีใครบุกเข้ามาพวกเขาก็แค่ฆ่าทิ้งให้หมดทางทีมนายพรานพวกเขาก็คุยกันว่าให้รีบกลับไปที่เรือเลยแล้วกลุ่มของนายพรานที่รอดมาได้ก็มีอยู่แค่นี้เองถึงพวกเขาจะขึ้นเรือมาได้ก็จริงแต่คนบนเรือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้พวกนั้นมันจะตามมาอีกไหมการเขาก็เสนอว่าถ้าล่องเรือต่อไปแบบนี้ไม่น่ารอดพวกเผ่าคีมันก็คุมพื้นที่แถวนี้เอาไว้หมดเขาก็คิดว่าให้เดินขึ้นชายฝั่งไปยังมีโอกาสรอดมากกว่าแต่ประเด็นก็คือกว่าจะไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยแต่ถ้านั่งเรือไปไม่กี่วันก็จะถึงหมู่บ้านเหมือนกันและคนที่ชอบมีปัญหากับการ์ดเนี่ยก็จะมีอยู่คนเดียวเลยก็คือคนที่คุมฮูดคนนี้เขาก็มีชื่อว่าฟิตไม่ว่าการ์ดจะเสนออะไรมาเขาก็ไม่เคยเห็นด้วยหรอกเขาก็คิดว่าไปทางเรือเนี่ยแหละเร็วที่สุดแล้วไหนจะเรื่องหนังสัตว์วีเวอร์ที่เราต้องขนไปอีกและไหนจะเรื่องเวลาในการเดินทางอีกและคนที่เป็นหัวหน้าทีมทุกคนก็จะเรียกเขาว่าผู้กองผู้กองเขาคิดว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องป่านี้ที่สุดก็คือการ์ดและถ้าเราไม่เชื่อการ์ดเนี่ยพวกเราก็คงไม่มีใครรอดสักคนการ์ดเขาก็บอกว่าให้จอดตรงนี้แหละแล้วก็เดินขึ้นเขาไปเลยและส่วนเรื่องเรือก็ปล่อยให้ไหลตามน้ำไปน่าจะดีกว่าและส่วนเรื่องหนังสัตว์เนี่ยผู้กองเขาก็สั่งว่าให้ซ่อนไว้แถวนี้ก่อนดีกว่าถ้าแบกไปด้วยหนีไปด้วยก็น่าจะเหนื่อยระยะทาง300กว่าโลกว่าจะไปถึงป้อมไหนจะต้องเดินขึ้นเขาไหนจะต้องหลบพวกชนเผ่าถ้าแบกหนังสัตว์ไปด้วยก็คงเสียเวลาทางผู้กองเขาก็เลยสั่งว่าให้ซ่อนไว้แถวนี้ดีกว่าทางฟิตก็ยิ่งฟังก็ยิ่งขึ้นนี่กว่าจะได้หนังพวกนี้พวกเราใช้เวลาตั้ง6เดือนแล้วจะอยู่จะให้เดินกลับป้อมไปมือเปล่าเนี่ยนะถ้าเกิดว่าพวกเราเดินกลับมาเอาแล้วมันหายไปจะทำไงทางฟิตก็ไม่รู้จะโทษใครเขาก็โทษการ์ดเนี่ยแหละงานรอบนี้มันก็ซวยตั้งแต่มีตัวซวยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของพวกเราแล้วตอนแรกมันก็บอกมันจะดูต้นทางให้แล้วเสือกไปล่ากวางจนคนป่าหาพวกเราเจอเนี่ยนี่ขนาดนี่เขาเคยล่อคนป่าจนได้ลูกชายออกมาคนหนึ่งเนี่ยอยู่กินกับพวกคนป่ารู้นิสัยของพวกมันหมดพวกเรายังแทบไม่รอดเลยและนี่ผู้กองยังไปเชื่อที่มันบอกให้เราเดินเท้าอีกฟิตเขาก็ติดใจ เรื่องหนึ่งการเคยฆ่าพวกเดียวกันเองเพราะว่าจะช่วยคนป่าใช่ไหมและดูหน้าลูกชายเองดีหน้าเป็นอินเดียแดงซะขนาดนี้นี่ถามจริงนะนี่ใช่ลูกชายเองจริงป่ะทางลูกก็เกือบจะงัดแล้วทางพ่อเขาก็ห้ามไว้ก่อนใจเย็นก่อนลูกคนป่าส้นตีนแบบนี้ไม่รอดหรอกผู้กองเขาก็สั่งห้ามฟิตว่าให้เลิกหาเรื่องได้แล้วตอนนี้เราเหลือเวลาแค่2ชั่วโมงก่อนจะมืดรีบซ่อนของให้เรียบร้อยเลยและระหว่างที่ซ่อนของอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็มีนายพรานบางคนที่ตัดสินใจไปทางเรือดีกว่าทางฟิตเขาก็ยังคิดเลยพวกนั้นมันฉลาดดีนะตัวเขาเองก็อยากอยู่บนเรือเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันก็เป็นอย่างที่การ์ดบอกไว้เลยเรือลำนี้ก็แล่นมาได้ไม่ไกลก็โดนพวกชนเผ่าดักโจมตีนายพรานที่อยู่บนเรือ 2-3 คนเนี่ยก็ไม่มีใครรอดสักคนและส่วนทางด้านพวกการ์ดที่เดินเท้ากันอยู่ฟิตเขาก็ถามว่านี่เองมั่นใจใช่ไหมว่าเรือลำนั้นจะโดนโจมตีการ์ดเขาก็บอกว่าพวกคีก็อยู่บริเวณแม่น้ำอยู่แล้วเขาก็มั่นใจมากว่ายังไงพวกคีก็ต้องตามเรือไปแน่นอนและส่วนเส้นทางที่เขาจะพาทุกคนเดินไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางรกร้างไม่มีสัตว์ป่าอยู่แถวนั้นเพราะงั้นยังไงพวกชนเผ่าก็มีอยู่แถวเส้นทางนี้แน่นอนถ้าเกิดว่ามันจะมาล่าก็มีแค่พวกเราเนี่ยแหละที่พวกมันล่าได้ทีนี้พอกลุ่มของการ์ดเนี่ยเดินทางมาได้สักพักหนึ่งตอนเช้าการ์ดเขาก็กล่าวว่าจะมาล่าสัตว์สักหน่อยเขาก็ได้ยินเสียงแล้วมันต้องมีสัตว์สักตัวอยู่แถวนี้แน่นอนพอเดินไปเดินมาเขาก็เห็นลูกหมีเดินอยู่3ตัวเห็นลูกอยู่3ตัวแล้วแม่มันอยู่ไหนวะการ์ดเขายังไม่ทันได้ยิงเลยแม่หมีพุ่งเข้ามาตบปืนซะร่วงเลยเขาก็สู้หมีไม่ได้หรอกปืนก็ไม่มีแม่หมีก็โหดซะด้วยทั้งข่วนหลังทั้งกัดคอกัดคอไม่พอเหวี่ยงเป็นของเล่นเลยทางการเขาก็เลยใช้วิชาที่สืบทอดกันมานานถ้าเกิดว่าเจอหมีก็ให้แกล้งตายแล้วเสือกได้ผลด้วยแต่หมีตัวนี้ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะมันก็ลองเหยียบหัวดูไม่ร้องสักแอะเลยไหนลองขย้ำอีกทีซิก็ไม่ร้องพอแม่หมีคิดว่าการตายแล้วมันก็หันไปสนใจลูกดีกว่าและลูกหมีพวกนี้ก็แทนที่จะเดินไปไหนก็ได้เสือกมาปีนต้นไม้เล่นแถวนี้อีกทีนี้การเขาก็เลยค่อยๆคลานไปหยิบปืนมาแล้วส่วนทางด้านลูกหมีที่ยังอยู่แถวนี้ใช่ไหมแม่หมีเขาก็เดินเช็คความปลอดภัยไงทางหมีก็กล่าวว่าจะเดินมาดูนิดนึงว่าตายหรือยังและเฮียแกแทนที่จะนอนนิ่งๆก็เสือกไปยิงใส่หมีอีกจากตอนแรกที่ไม่สาหัสมากรอบนี้โดนหนักเลยโดนทั้งเล็บเกี่ยวคอกัดแขนกัดขากัดหลังทางหมีก็ดมๆน่าจะตายแล้วมั้งแต่ว่าทางการ์ดก็ยังไม่ตายนะรอบนี้เขาก็หยิบมีดมาอีกและส่วนแม่หมีที่โดนยิงคอเนี่ยมันเองก็เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันแต่พอเห็นว่าการ์ดยังไม่ตายมันก็เลยพุ่งเข้ามาอีกการ์ดเขาก็พยายามจะสวนคืนแม่หมีก็ตายสักทีแล้วกว่าพวกของเขาจะมาเจอสภาพของเขาก็เละไปหมดทางผู้กองเองก็ไม่รู้ว่าการ์ดจะรอดไหมเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้เขาก็รีบช่วยเย็บแผลให้ก่อนและส่วนเรื่องปืนที่การ์ดยิงไปเมื่อกี้มันก็ไม่แน่ว่าพวกคีอาจจะได้ยินเสียงปืนผู้กองเขาก็เลยสั่งให้ทุกคนเก็บของแล้วก็รีบย้ายออกจากที่นี่เลยและส่วนฟิตพอเห็นสภาพของการ์ดแล้วเขาก็บอกว่าไม่รอดหรอกผู้กองเนี่ยยื้อตัวมันไว้ก็ทรมานมันเปล่าๆเอางี้ไหมช่วยสงเคราะห์มันมันน่าจะง่ายกว่านี้นะและส่วนทางด้านพวกเผ่าคีเนี่ยอันที่จริงพวกเขาก็ค้าขายอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนพวกนี้ก็เป็นชาวฝรั่งเศสพวกเขาก็รับซื้อหนังสัตว์ที่พวกคีเอามาให้และค่าตอบแทนที่หัวหน้าเผ่าอยากได้ตอนนี้ก็เป็นปืนกับม้า ทางพวกฝรั่งเศสก็บอกว่าคุยกันแค่ปืนจะเอาม้าด้วยเนี่ยนะแต่ทางหัวหน้าเผ่าเขาก็บอกว่าเขาก็เอาหนังสัตว์วีเวอร์มาให้เยอะแล้วไงพอลองเช็คของดูหนังสัตว์พวกนี้เป็นของพวกอเมริกันนี่พวกมันตีตาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ขายได้แค่ครึ่งราคาเองซึ่งไอ้หนังสัตว์พวกนี้ก็เป็นของพวกการ์ดที่ซ่อนเอาไว้พอพวกคีหาเจอก็เลยเอามาขายพวกฝรั่งเศสหัวหน้าเผ่าเขาก็ไม่สนไงเขาก็อยากได้ม้า5ตัวด้วยพอเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาสุดท้ายพวกฝรั่งเศสก็ยอมถ้าเกิดว่าไม่ยอมเดี๋ยวก็ได้ฆ่ากันตรงนี้อีกและส่วนทางด้านพวกของการ์ดที่ยังอยู่ที่เดิมผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจิมจิมเขาก็เป็นคนที่เคารพการ์ดมากๆตอนนี้เขาก็นั่งแกะกรงเล็บหมีให้กับการ์ดอยู่ซึ่งปกติแล้วเมื่อก่อนถ้าคนเจอกับหมีก็ไม่ค่อยมีใครรอดหรอกเพราะงั้นการที่ล่าหมีมาได้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งพอถึงช่วงเช้าในช่วงที่เดินทางทุกคนก็ต้องเดินข้ามน้ำแล้วก็แบกการ์ดไปด้วยแค่แบกข้ามน้ำนิดนึงพวกนี้ก็ต่อยกันแล้วแล้วพอถึงช่วงเดินขึ้นเขานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงกันเลยทุกคนก็ถามผู้กองว่าเอาไงดีเนี่ยถ้าแบกต่อไปแบบนี้ก็มีแต่จะเสียเวลาและอีกอย่างหนึ่งดูจากสภาพของการ์ดแล้วยังไงก็ไม่รอดแล้วดูสภาพเขาที่เราต้องขึ้นนี้เนี่ยถ้าแบกการ์ดขึ้นไปด้วยมีหวังพวกเราตกเขาตายแน่นอนผู้กองก็ดูจากสภาพแล้วมันก็จริงอะคงไม่รอดหรอกแต่ว่าบางคนก็ไม่อยากให้การ์ดตายไงเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวเลยนะที่รู้ทางกลับไปที่ป้อมของพวกเราเนี่ยแต่ทางผู้กองเขาก็คิดไปคิดมาเขาก็ไม่อยากทำเลยเขาก็เลยเสนอว่างั้นเอางี้เขาขอให้มี2คนช่วยดูการ์ดเป็นวาระสุดท้ายหน่อยเขาจะให้เงิน70ดอลลาร์เลยทางฟิตเขาก็บอกว่าไม่คุ้มมั้ง70ดอลลาร์เองหารทั้ง 2-3 คนใครจะอยู่ผู้กองเขาก็บอกว่าให้เพิ่มคนละ100ดอลลาร์ซึ่งทางจิมกับทางลูกชายของการ์ดเนี่ยทั้งสองคนก็ไม่อยากได้เงินพวกเขาก็อยากอยู่กับการ์ดมากกว่าพอฟิตได้ยินแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยไอคนนี้ก็ไม่เอาเงินไอคนนั้นก็ไม่เอาเงินงี้เขาก็รับเต็มๆดิ300ดอลลาร์คนเดียวถ้าแค่ให้มาเฝ้าดูคนตายคนนึงเขาอยู่ที่นี่เองผู้กองเขาก็ตกใจว่ามึงเนี่ยนะจะอยู่เฝ้าการ์ดไอคนที่อยู่เฝ้าเนี่ยต้องอยู่เฝ้าจนกว่าการ์ดจะตายเข้าใจไหมเนี่ยฟิตเขาก็เข้าใจก็แค่รอให้การ์ดตายใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาตายแล้วก็ช่วยฝังศพเขาอย่างมีเกียรติด้วยนะทางฟิตก็บอกว่าเข้าใจดูทรงไอ้นี่แล้วไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ทีนี้ก็เหลือแค่4คนที่ยังอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็เหลือแค่การ์ดที่กำลังจะตายคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายของเขามีจิมแล้วก็มีฟิตอีกคนหนึ่งทางฟิตเขาก็ขุดหลุมรอเรียบร้อยและกะว่าไม่นานฝังแน่นอนฟิตเขาก็คิดไปไกลเลยว่าถ้าเกิดว่าได้เงิน300เหรียญนี่ซื้อที่ดินผืนหนึ่งได้สบายเลยและแถมยังมีเงินลงทุนทำนู่นทำนี่อีกแล้วถ้าสังเกตดีๆหนังหัวของฟิตจะหายไปครึ่งหนึ่งจิมเขาก็ถามว่าแผลพวกนี้คุณได้มาได้ยังไงเขาก็โดนพวกชนเผ่าจับได้แล้วมันก็ถลกหนังหัวของเขาไงแต่ยังดีนะที่ชนเผ่าแถวนี้มันไม่ถลกหนังหัวคนเล่นถ้าชนเผ่าแถวนี้จับได้มันก็ฆ่าทิ้งเลยไม่เหมือนชนเผ่าที่เท็กซัสไอ้พวกนั้นแม่งหนักกว่านี้เยอะแล้วนี่ก็คือสาเหตุหลักๆเลยที่ฟิตเขาไม่ชอบพวกชนเผ่าไม่ว่าจะอยู่เผ่าไหนขอแค่เป็นชนเผ่าเขาก็เกลียดหมดอ่ะเพราะงั้นเขาก็เลยชอบหาเรื่องการที่ได้เมียเป็นคนชนเผ่าและส่วนทางด้านจิมที่ไม่มีอะไรทำเขาก็นั่งขีดกระป๋องน้ำของเขาเล่นอยู่และระหว่างที่จิมกับลูกชายของการ์ดเนี่ยไปหาอาหารมาทางฟิตเขาก็เป็นคนเฝ้าการ์ดอยู่ที่นี่ใช่ไหมทางฟิตเขาก็บอกกับการ์ดว่าเราก็เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะและถ้าเรายังกลับไม่ถึงป้อมก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเต็มที่ต่อให้ไม่โดนพวกชนเผ่าล่าก็ได้หนาวตายอยู่ในป่านี้แน่ๆฤดูหนาวมาทีนึงที่นี่ก็ติดลบเกือบ30องศาเลยนะเพื่อนต่อให้เก่งขนาดไหนอยู่กลางป่าติดลบไป 30 องศาก็ไม่มีใครรอดหรอกและส่วนเองก็ทนเหลือเกินโดนหมีข่วนไปตั้งขนาดนั้นก็ยังไม่ยอมตายอีกนี่ก็อยู่ที่นี่มา 2-3 วันแล้วเนี่ยตายเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเองไม่ตายตอนนี้เดี๋ยวลูกชายของเองก็เสี่ยงไปด้วยนะซึ่งการตอนนี้เขาก็พูดไม่ได้ขยับตัวอะไรก็ไม่ได้เลยเอางี้ไม่เพื่อนไหนๆก็พูดไม่ได้แล้วก็พริบตาสื่อสารแทนเอาไหมถ้าเกิดว่าเองยอมตายเนี่ยก็ให้กระพริบตาทีหนึ่งทางการเขาก็มองตาแข็งเลยนี่ถ้ากระพริบตานี่กูตายแน่นอนเลยแต่การเขาก็ฝืนไม่ไหวหรอกพอฟิตเห็นว่าการกระพริบตาและได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเขายินดีช่วยและระหว่างที่ฟิตกำลังเอาผ้ามาอุดปากของการ์ดอยู่โชคดีนะที่ลูกชายของเขากลับมาทันพอดีทางลูกชายของการ์ดเขาก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้กองเอาถ้าเอาไปบอกผู้กองเขาก็ไม่ได้เงินนะดีและแถมเขาจะโดนแขวนคอด้วยมั้งในเมื่อเป็นแบบนี้มึงก็ไปก่อนพ่อมึงเลยการ์ดเขาก็ทำได้แค่นอนดูลูกชายของเขาโดนแทงจากนั้นฟิตมันก็ลากศพของลูกชายเขาไปไหนก็ไม่รู้แล้วพอจิมกลับมาที่นี่เขาก็ถามฟิตว่าฮอกไปไหนเนี่ยฟิตเขาก็ตีเนียนบอกว่าไม่รู้นึกว่าไปด้วยกันซะอีกทางการเขาก็พยายามจะบอกนะแต่ก็พูดไม่ได้จิมก็เข้าใจว่าหนาวใช่ไหมเดี๋ยวเขาก่อไฟให้แล้วกันโอ้โหเวรกรรมเสือกไปหาฟืนแล้วทิ้งเขาไว้อยู่กับไอ้นี่อีกอย่างดีนะที่คืนนั้นไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอตอนเช้าเนี่ยฟิตเขาก็เอามือมาอุดปากจิมเอาไว้เขาก็บอกว่าพวกคีกำลังมาที่นี่รีบเก็บของแล้วก็รีบหนีเลยจิมเขาก็มัวแต่ลนๆแล้วฮอกก็ยังไม่กลับมาเลยแล้วคุณการ์ดจะให้ทำไงพอเขาเห็นว่าจิมยังไม่ยอมไปงั้นก็ฝังแม่งเลยทีนี้ฟิตเขาก็ลากการ์ดเข้ามาอยู่ในหลุมแล้วก็ฝังดินไปนิดหนึ่งเดี๋ยวดิคุณการ์ดเขายังไม่ตายเลยนะไม่รู้เว้ยฝังแค่นี้ก็พอแล้วกูไปก่อนละทางจิมก็กลัวไงเขากลัวพวกชนเผ่าจะมาฆ่าเขาก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเขาก็ขอโทษการ์ดแล้วก็วางกระติกน้ำไว้ให้ซึ่งการ์ดเขาก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิมนะเขาก็ไม่รู้จะบอกจิมยังไงว่าโดนไอ้ฟิตมันหลอกทั้งสองคนก็วิ่งไปแล้วแล้วก็ทิ้งแก๊สให้อยู่ที่นี่แล้วส่วนทางด้านพวกของผู้กองที่เดินนำหน้ามาได้สักพักหนึ่งบางคนก็เริ่มงงๆแล้วว่าจะไปทางไหนดีที่รู้ตอนนี้ก็คือต้องเดินไปทางทิศตะวันออกแต่ไม่รู้ว่าต้องเดินไปยังไงบางคนก็คิดว่าเดินข้ามเขาไว้ดีกว่าไหมหรือบางคนก็สงสัยว่ามันต้องเดินข้างล่างไหมพอเวลาผ่านไปอีกวันหนึ่งตอนนี้การ์ดเขาก็เริ่มขยับตัวได้ขึ้นมาเขาก็รีบคลานไปดูลูกชายของเขาก่อนว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมแต่พอเขาคลานมาดูมันก็ไม่ทันแล้วและส่วนทางด้านฟิตกับจิมที่เดินทางออกมาได้สักพักหนึ่งฟิตเขาก็บอกว่าให้รีบเดินทางต่อดีกว่าไอ้พวกคีน่าจะตามพวกเราจนใกล้มาถึงที่นี่แล้วมั้งจิมเขาก็คิดว่าไอ้พวกนั้นน่าจะเดินทางมาไม่ไวขนาดนี้นะจะไม่ไวได้ไงพวกมันมีกันแค่12คนเองเดี๋ยวนะใช่12คนเหรอก่อนหน้านี้คุณบอกว่าพวกมันมากัน20คนเนี่ยจะ20คนหรือว่า12คนก็ช่างมันเถอะทางจิมก็เริ่มเอ๊ะแล้วหรือว่าเขาโดนหลอกวะฟิตเขาก็บอกตามตรงจะหลอกไม่หลอกสุดท้ายพวกเราก็ต้องมาที่นี่อยู่ดีแล้วตอนนี้เราสองคนจะมาทะเลาะกันเพื่ออย่าบอกนะว่าเสียใจที่ทิ้งแฟนของเองให้ตายอยู่ที่นั่นน่ะคือฟิตเขาก็รู้ว่าจิมเนี่ยเป็นเกย์แล้วจิมก็ชอบแก๊สใช่ไหมก็เลยไม่อยากทิ้งเขาไว้ที่นั่นแต่ตอนนี้ยังไงฟิตมันก็ไม่รอดแน่ๆและส่วนเรื่องฮอกเนี่ยมันจะหนีไปไหนเราสองคนก็ไม่รู้หรอกพอเถียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนก็มีแต่ต้องเดินทางไปต่อและส่วนทางด้านการ์ดตอนนี้เขาก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ตอนนี้อาการของเขาขาก็หักแผลก็ยังเจ็บอยู่เดินก็ยังไม่ได้ที่ทำได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คือต้องคลานไปเเรื่อยๆทีนี้เขาก็พยายามคลานไปดูว่ามีอะไรเหลือให้เขาใช้ได้มั่งที่เหลือตอนนี้ก็มีแค่พวกขนสัตว์ที่ฟิตทิ้งเอาไว้แล้วก็กระบอกน้ำกระบอกหนึ่งที่จิมทิ้งเอาไว้ให้ทีนี้การเขาก็เลยหยิบขนสัตว์พวกนี้มาห่มให้ตัวเองก่อนแล้วใกล้ๆแถวนี้มันก็มีซากสัตว์อยู่เนื้อมันก็ไม่เหลือแล้วเขาก็เลยกินได้แค่ไขกระดูกพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งพวกชนเผ่าก็ตามจนมาถึงที่นี่จนได้พวกเขาก็เจอแค่ศพของลูกชายการ์ดและส่วนการ์ดที่ยังเดินไม่ได้ตอนนี้เขาก็คลานหนีมาเรื่อยๆพอเขาคลานมาเจอแม่น้ำทีนี้ก็รอดตายแล้วเพราะน้ำที่อยู่ในขวดน้ำของจิมตอนนี้ก็หมดแล้วด้วยแล้วพอเขาคลานจนมาถึงแม่น้ำตอนนี้เขาก็ยังกินน้ำเยอะไม่ค่อยได้ถ้าเกิดกินน้ำไปน้ำก็รั่วทางคอเกือบหมดแกนเขาก็เลยหาวิธีอุดรอยรั่วที่คอของเขาก่อนทีนี้เขาก็เอาดินปืนมาแปะไว้ที่คอของเขาจากนั้นเขาก็จุดไฟแล้วก็เอามาจี้คอของตัวเองโดนดอกนี้เข้าไปเขาก็สลบไปอีกวันหนึ่งและในช่วงนี้แก๊สเขาก็ยังขยับไปไหนไม่ได้เพราะงั้นเขาก็ทำได้แค่อยู่แถวนี้ไปก่อนมีซากนกซากสัตว์อะไรเขาก็กินหมดแล้วพออยู่แถวนี้ไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเดินได้นิดหน่อยแต่เขาก็อยู่แถวนี้ได้แค่ไม่กี่วันอย่างแรกเลยอากาศมันก็เริ่มหนาวขึ้นและอย่างที่สองเลยพวกคีก็ตามหาเขาจนเจอแก๊สก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยต้องหนีมาทางน้ำแทนตอนแรกเขาก็เกือบตายแล้วเพราะว่าเส้นทางแม่น้ำนี้ก็โหดเหลือเกินแต่พอผ่านไปช่วงหนึ่งน้ำมันก็เริ่มนิ่งขึ้นแก๊สเขาก็ลอยคอมาอย่างนั้นนะทั้งวันและส่วนทางด้านฟิตกับจิมที่เดินทางมาเรื่อยๆพวกเขาก็มาเจอหมู่บ้านของชนเผ่าที่โดนเผาไหม้หมดเลยและแถมคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็โดนฆ่าตายเกือบหมดทั้งสองคนก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือของใครแต่ไม่ใช่พวกเราแน่ๆฟิตเขาก็กล่าวว่าจะหาม้าแถวนี้สักตัวจะได้เดินทางเร็วขึ้นแล้วก่อนที่จิมจะออกไปจากที่นี่เขาก็เห็นว่ามีชนเผ่าคนหนึ่งรอดชีวิตจิมเขาก็ใจดีแบ่งอาหารให้นิดหนึ่งและส่วนทางด้านการ์ดเองที่พอเริ่มเดินได้เนี่ยตอนนี้เขายังล่าสัตว์ตัวใหญ่ไม่ได้ก็จริงแต่เขาก็พอทำที่ดักปลาได้อยู่พอจับปลาได้เขาก็กินเป็นซาซิมิเลยแต่ว่าปลาตัวเดียวเขาก็ไม่อิ่มเขาก็ได้ยินเสียงดังอะไรไม่รู้ดังอยู่ด้านบนตอนนี้มันก็มีฝูงควายฝูงหนึ่งกำลังโดนหมาป่าไล่อยู่การ์ดเขาก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวเขานั่งรออยู่สักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าไปแย่งหมาป่ากินตอนนี้เขาเองก็สู้ไม่ได้เหมือนกันแล้วพอผ่านไปสักพักเขาก็เห็นว่าหมาป่าเหมือนวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งพอการ์ดขึ้นมาดูเขาก็เห็นว่ามีชนเผ่าคนหนึ่งกำลังกินซากควายอยู่ผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นคนเดียวเลยที่หนีรอดมาจากหมู่บ้านนั้นได้โดยความที่การ์ดเคยมีเมียเป็นคนชนเผ่ามาก่อนเขาก็รู้วิธีมอบตัวต้องทำยังไงไม่ให้โดนฆ่าแล้วพอชนเผ่าคนนี้เห็นว่าการ์ดยอมมอบเขาก็เลยยอมแบ่งอาหารให้ทีนี้พอถึงช่วงกลางคืนทั้งสองคนก็นอนกันอยู่ที่นี่แหละและในตอนเช้าชนเผ่าเขาก็มาดูอาการของการ์ดเขาก็ถามว่าแผลเวอร์ขนาดนี้ไปโดนอะไรมาการ์ดก็พยายามบอกว่าเขาสู้กับหมีมาแต่เขาก็พูดไม่ค่อยได้หรอกเขาก็ยื่นกรงเล็บหมีให้ดูพวกของเขาทิ้งเขาให้ตายอยู่ที่นี่แล้วพวกมันก็ฆ่าลูกชายของเขาด้วยทางชนเผ่าเองก็บอกว่าลูกเมียของเขาก็โดนฆ่าเหมือนกันตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางลงใต้ไปหาพวกมาล้างแค้นแล้วพวกที่ฆ่าลูกเมียของเขาเนี่ยก็คือพวกฝรั่งเศสคนชนเผ่าก็ใจดีนะเขาก็พาการ์ดเดินทางไปด้วยและส่วนทางด้านฟิตกับจิมตอนนี้พอได้ม้ามาเขาก็เดินทางเร็วขึ้นทั้งสองคนก็เดินทางมาถึงป้อมเรียบร้อยแล้วก่อนจะเข้าไป ฟิตเขาก็บอกกับจิมว่าไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้ให้เขาพูดเองอย่างน้อยเราก็ฝังศพให้การเรียบร้อยแล้วก็คงไม่เป็นอะไรหรอกพอฟิตได้เจอผู้กองเขาก็แต่งเรื่องขึ้นมาใหญ่เลยเรื่องศพของการ์ดเนี่ยเราฝังเขาไว้อย่างดีเพราะงั้นพวกแร้งไม่สามารถคุ้ยศพของเขามากินได้แน่นอนและส่วนเรื่องพิธีกรรมเราสองคนก็ทำให้เรียบร้อยและส่วนฮอกลูกชายของการ์ดเนี่ยเขาก็ทิ้งห่างเราประมาณวันสองวันฮอกก็บอกว่าเขาจะทำป้ายหลุมศพให้กับพ่อของเขาก่อนและส่วนเราสองคนพอเห็นว่าพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินทางออกมาก่อนเด็กสัก 2-3 วันมั้งฮอกก็น่าจะมาถึงที่นี่ถ้าเกิดว่าพวกชนเผ่าตามเขามาไม่ทันนะและตามสัญญาผู้กองเขาก็เอาเงิน300เหรียญมาให้ฟิตและส่วนจิมเองก็ได้เหมือนกันแต่จิมเขาก็ไม่รับเงินแล้วก็ไม่พูดอะไรด้วยผู้กองก็เข้าใจว่าจิมน่าจะเสียใจที่ปล่อยให้การ์ดตายและส่วนทางด้านการ์ดที่อยู่กับคนเผ่ามาได้สักพักหนึ่งตอนนี้ทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันแล้วไงนั่งชวนกันแดกหิมะเล่นแล้วและด้วยความที่วันนี้พายุหิมะมันเข้าคนชนเผ่าเขาก็เลยหาไม้มาทำเป็นเต็นท์ให้นอกจากนี้เขาก็ยังคอยรักษาแผลให้การ์ดด้วยแล้วพอการ์ดเขาตื่นมาอีกวันหนึ่งเขาก็สงสัยว่าคนชนเผ่าเนี่ยหายไปไหนแต่พอเดินมาเรื่อยๆเขาก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็มีใครไม่รู้มาฆ่าคนเผ่าแล้วก็จับเขาแขวนคอและกลุ่มคนที่ฆ่าชนเผ่าเนี่ยก็ตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆแถวนี้พอดีซึ่งไอ้แก๊งนี้ก็แก๊งคนฝรั่งเศสที่ค้าขายกับพวกเผ่าคีนั่นแหละนอกจากพวกมันจะฆ่าคนในเผ่าคีพวกเขาก็จับผู้หญิงมาด้วยคนหนึ่งตอนแรกการ์ดเขาก็กะว่าจะขโมยม้าแล้วก็หนีมาเลยแต่พอเห็นคนชนเผ่าโดนแบบนี้อยู่เขาก็เลยคลานมาช่วยดีกว่าแก๊สเขาก็บอกว่าเอามีดมันมาแล้วจะทำอะไรกับมันก็เชิญเลยส่วนเขาเนี่ยจะขโมยม้าแล้วก็หนีไปจากที่นี่ทางแก๊สเขาก็รอจังหวะอยู่แล้วพอไอ้พวกนี้มันเริ่มรู้ตัวเขาก็ยิงปืนไปนัดนึงแล้วก็ขี่ม้าหนีออกมาและส่วนไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็โดนผู้หญิงชนเผ่าตัดไข่แล้วเธอก็วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งทั้งสองคนก็แยกกันไปคนละทางใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็งงวิ่งตามกันไม่ถูกไหนจะคนไหนจะม้าอีกและส่วนทางด้านฟิตที่อยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งฟิตมันก็ยังคาใจเรื่องหนังสัตว์อยู่เลยไอ้เงินที่เขาได้ไป300เนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งถูกไหมแต่ว่าเงินที่เขาไปล่าหนังวีเวอร์มามันก็ยังไม่ได้เลยนะผู้กองเขาก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครได้เงินทั้งนั้นน่ะต้องรอพวกของเรากลับมาก่อนแล้วค่อยกลับเข้าป่าไปอีกรอบหนึ่งถ้าไปกันตอนนี้เลยคนของเราไม่พอมาอันตรายเกินไปอ้าวผู้กองคุณก็มีเงินเยอะไม่ใช่เลยไงก็จ่ายค่าจ้างมาก่อนดิผู้กองเขาก็เลยหมั่นไส้งั้นจำสัญญาที่ตกลงก่อนเข้าป่ากันได้ไหมในสัญญาก็เขียนไว้ว่าจะต้องปกป้องผู้จ้างแล้วก็ทรัพย์สินของผู้จ้างเพราะงั้นไอ้เงิน300ดอลลาร์ที่เองได้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าจ้างล่วงหน้าแล้วกันจากที่ตอนแรกจะได้ค่าจ้างค่าล่าสัตว์ด้วยแล้วก็เงิน300ที่เป็นค่าจ้างให้เฝ้าการ์ดด้วยสุดท้ายก็ไม่เหลือเลยรวมเป็นค่าจ้างเหมือนกันหมดถ้าเกิดว่าได้หนังวีเวอร์คืนมาเมื่อไหร่ก็เอา300นั่นแหละไปหักออกจบเลยทีนี้อยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วและส่วนทางด้านการที่เดินทางมาได้สักพักหนึ่งพวกคีที่เคยสู้กับเขาก่อนหน้านี้ก็ตามเขาจนมาถึงที่นี่แล้วตอนนี้การ์ดเขาก็เริ่มวิ่งได้แล้วเขาก็เลยรีบขึ้นม้ามาแต่ทางหนีแถวนี้ก็ไม่มีด้วยเหลือแค่หน้าผาอย่างเดียวทั้งการ์ดทั้งม้าก็เลยตกลงไปด้านล่างทั้งคู่ รอบนี้ตายแน่นอนใครเห็นก็ว่าตายแต่ถามว่าคนตายไหมไม่ตายตายแค่ม้าตัวเดียวไม่รู้ว่าพี่เขาห้อยอะไรมาแต่ละอย่างที่เจอในชีวิตนี่น่ากลายเป็นปุ๋ยเหลือเกินแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งมีพายุหิมะเข้ามาอีกการเขาก็หาที่หลบไม่ทันละเขาก็เลยควักเครื่องในของม้าออกมาแล้วก็เข้ามาหลบในนี้แทนและคืนนั้นถ้าเขาไม่ได้ม้าตัวนี้นะเขาหนาวตายแน่นอนจากนั้นการเขาก็ต้องเดินทางต่อกลับไปที่ป้อมฤดูนี้มันก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวเพราะงั้นการเขาก็เลยเดินทางง่ายขึ้นแล้วก็เดินลัดแม่น้ำไปเลยส่วนทางด้านในป้อมตอนนี้มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาที่นี่ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็คือคนฝรั่งเศสนั่นแหละตอนนี้พวกของเขาก็โดนพวกเผ่าคีฆ่าตายหมดเลยคนที่รอดมาได้ก็มีแค่เขาแค่คนเดียวเขาก็กล่าวว่าจะมาขอข้าวกินสักนิดนึงก็ยังดีของที่เขาเอาติดตัวมาได้ก็มีอยู่แค่นี้เองแต่ว่าจิมเขาก็ไปสะดุดตากับกระติกน้ำอันหนึ่งเขาก็จำได้ว่านี่กระติกน้ำที่เขาให้การไว้นี่คนฝรั่งเศสคนนี้ก็บอกว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาโจมตีพวกเราไม่แน่ว่ากระติกน้ำอันนี้อาจจะเป็นของผู้ชายคนนั้นก็ได้มั้งจิมเขาก็คิดว่าเป็นฮอกหรือเปล่าที่จิมเข้าใจตอนนี้ก็คือการน่าจะตายแล้วแน่ๆและส่วนฮอกก็กำลังเดินทางมาที่นี่นี่เพราะงั้นก็น่าจะเป็นฮอกนี่แหละที่กำลังเดินทางมาแต่คนที่รู้ดีที่สุดว่าไม่ใช่ฮอกก็คือฟิตเขาก็มั่นใจแล้วว่าฮอกเนี่ยตายแล้วแน่นอนแต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ดมันยังรอดอยู่อีกเหรอทางผู้กองก็ถามว่าตอนที่เจอกระติกน้ำเนี่ยอยู่ห่างจากที่นี่มากไหมเขาก็บอกว่าประมาณ30ไมล์แถวแม่น้ำเยลโลสโตนน่ะผู้กองเขาก็เลยจะพาคนไปดูที่นั่นแน่นอนว่าฟิตเขาก็ไม่กล้าไปด้วยหรอกเขาก็เสียวว่าจะเป็นการ์ดเหมือนกันแล้วพอผู้กองพาพวกมาค้นหาแถวแม่น้ำได้สักพักหนึ่งเขาก็เจอกับการ์ดที่กำลังเดินมาที่นี่พอดีและคำแรกที่การ์ดพูดเลยเขาก็ถามว่ามันอยู่ที่ไหนผู้กองเขาก็ยังไม่คุยตอนนี้นะเขารีบพาการ์ดกลับไปที่ที่พักก่อนแล้วพอผู้กองรู้ว่าไอ้ฟิตมันหลอกเขาเนี่ยเขาก็กล่าวว่าจะไปยิงมันทิ้งเพื่อนของฟิตก็บอกว่าตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้แต่มันน่าจะหนีไปที่เท็กซัสแล้วมั้งทางผู้กองก็ไม่เชื่อมันน่าจะแอบอยู่แถวนี้เนี่ยแหละไอ้นี่มันจะรู้ตัวไวขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอหาไปหามาเขาก็เห็นว่าตู้เซฟของเขาโดนขโมยเงินไปหมดแต่คนที่ซวยที่สุดในเรื่องนี้ก็คือจิมโดนฟิตหลอกไม่พอผู้กองก็สั่งขังเขาอีกแล้วพอผู้กองได้คุยกับการเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นจิมมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมันโดนฟิตหลอกมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เขาขอม้ากับปืนหน่อยได้ไหมเขาจะไปล่ามันเองผู้กองก็อยากให้แกนพักที่นี่ดีกว่ามั้งแผลยังไม่หายดีเลยนะตอนแรกผู้กองเขาก็กะว่าจะไปล่าไอ้ฟิตเองแต่พอคุยไปคุยมาการเขาก็จะไปด้วยให้ได้เขาก็มั่นใจมากว่ายังไงเขาก็หาไอ้นี่เจอแน่นอนถ้าเกิดว่าผู้กองไม่มีเขาไปด้วยเนี่ยอาจจะหามันไม่เจอแล้วพอเตรียมตัวพร้อมทั้งสองคนก็เลยออกมาด้วยกันพอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแก๊สเขาก็เจอรอยทางเดินของม้าผู้กองเขาก็ถามว่ามั่นใจใช่ไหมว่าเป็นม้าของฟิตเขาก็มั่นใจว่าเป็นม้าของไอ้นี่แน่นอนทั้งสองคนก็ตามรอยของฟิตมาหลายวันวันนี้แก๊สเขาก็เหมือนได้กลิ่นควันลอยมาจากทางนั้นน่ะเขาก็ถามผู้กองว่าให้แยกย้ายกันไปคนละทางไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกชนเผ่าเนี่ยก็ให้มารวมกันตรงนี้อีกทีหนึ่งจากนั้นทั้งสองคนก็แยกกันไปคนละทางพอการเขาตามรอยควันมาเขาก็เห็นว่ามีแค่ซากกองไฟ ร่องรอยของคนที่อยู่แถวนี้ก็หายไปหมดแล้วด้วยและส่วนผู้กองที่แยกมาอีกทางหนึ่งเขาก็เจอกับฟิตพอดีฟิตก็ไม่นึกเลยว่าคนที่มาหาเขาเนี่ยจะเป็นผู้กอง แล้วพอแกได้ยินเสียงปืนเขาก็เลยรีบขี่ม้ามาดูที่นี่พอมาถึงเขาก็เห็นว่าผู้กองโดนยิงตายไปแล้วแล้วมันก็มีหิมะถล่มมาจากด้านบนแสดงว่าฟิตมันน่าจะขึ้นไปถึงแถวนั้นแล้วมั้งเนี่ยทีนี้แก๊สเขาก็เลยจัดการเรื่องศพของผู้กองก่อนพอเคลียร์เรื่องศพของผู้กองได้เขาก็เดินทางต่อและระหว่างที่เขากำลังตามหาฟิตฟิตมันก็ดักรอเขาอยู่ด้านบน skill ยิงปืนของฟิตก็ถือว่าแม่นเหมือนกันเขาก็ยิงทีเดียวร่วงเลยเรียบร้อยเลยทีนี้ทั้งผู้กองทั้งแก๊สก็โดนเขาเก็บหมดทีนี้ฟิตเขาก็ขี่ม้าลงมาดูว่าผลงานของเขาเป็นไงมั่งเอ๊ะทำไมศพของแก๊สมันมีไม้ดามหลังด้วยวะแต่พอเห็นหน้าเอาผู้กองนี่หว่าเอาแล้วศพที่อยู่บนหลังม้านี่ศพใครเนี่ยซึ่งแก๊สเขาก็แกล้งเนียนว่าตัวเองเป็นศพพอได้โอกาสเขาก็ยิงฟิตเลยฟิตมันก็โดนยิงแขนไปทีนึงแต่ว่ามันก็ยังหนีมาได้ทั้งสองคนก็ตีกันไปตีกันมาจนกลิ้งลงมาด้านล่างแก๊สก็ถามว่านี่เราสองคนก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือไงตอนนั้นเองก็บอกเองนี่ว่าอยากตายอ่ะและส่วนลูกชายของเองที่ต้องมาตายก็เพราะว่ามันดันแหกปากไงแก๊สเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็วิ่งไปสับนิ้วหายไป2นิ้วไอ้สองคนนี้เขาก็ตีกันเละมากขนาดฟิตโดนแทงท้องมันก็ไม่ยอมตายมันก็ดึงมีดมาแทงมือของแก๊สอีกและส่วนแก๊สที่เหลือมืออยู่ข้างนึงเขาก็หยิบขวานมาฟันซ้ำอีกแต่ว่าแก๊สเขาก็ไม่ได้ฆ่าฟิตที่นี่พอเขาเห็นว่าพวกเผ่าคีก็มาถึงตรงนี้พอดีเขาก็เลยให้พวกเผ่าคีเนี่ยเป็นคนจัดการแทนและที่เผ่าคีไม่ได้ฆ่าแก๊สก็เพราะว่าผู้หญิงชนเผ่าที่เขาช่วยเอาไว้ดันอยู่ในแก๊งนี้พอดีและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ